ลงไปลงไป ไปเลยลงไปเลยไปเลย
มา
ในเนี้ยบอกไว้เลยผมว่าในเนี้ยต้องมีแน่นอนคนหนึ่ง
มีคนนับอ่ะเดี๋ยว ต้องมีคนนับ ตีพร้อมกันไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าผมตีบาทสันติดผมจะติดไหมเนี่ย
ไม่ติดถ้าวันไหนแบบวันไหนมันวันของเรานั้นยังไงก็ติดครับ
เฮ้ยสาธุสาธุ
ก็อย่างผมตีอ่ะผมตีของขึ้นเกาะวันเดียวครบเลย
ขอให้ผมติดแล้วกัน
ครบยังครบยัง
พี่แจ๊กอะพี่แจ๊กอะพี่แจ๊กอะ
ขาดใครครับตอนนี้ขาดใครครับ
เดินอ้อม3 รอบ
ขาดนาโต
ขาดนาโตพี่แจ๊กเนี่ย
ครับพี่ตาโต
นาแจ๊ก
โตพี่ชายสุดแล้ว
ปีเตอร์อย่าเบียดได้ป่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันผิดมุมเนี่ย
ไอ้เบียดทำไมจะเอามุมนี้
ใจเย็นนะรอน้ำมันก่อน
เหลี่ยมนั้นแหละพี่แจ๊ค
สับปะรดนี่มันเหลี่ยมพี่มาตั้งนานแล้วสับปะรดมีขอหน่อย
แจ็คเหลี่ยมนั้นแหละพี่ถูกแล้ว
ใครได้เดี๋ยวจะจำเหลี่ยมไว้มาตีด้วย
เนี่ยเหลี่ยมพี่แจ๊คก็รอเลย
ตีอย่างไม่ลังเลครับ ตีอย่าง
ตีไหมเนี่ย ดีมตีไหม
ตีไม่ตี
มาพนมมือเร็ว
ไม่ตีเอาอะไรอ่ะ
อันนี้ใครไม่ตีนี่รบกวน
อย่าดันที่
พี่มงคลแล้วพี่มงคลยกมือ
เฮ้ยใครไปรถโอ้โห
สูตรผมเดินอ้อมเลย
พี่ลี่อย่าดันครับ
ไม่ เอาตีกันแล้วเหรอ
ยังครับยัง
อ๋อ
ยังไม่ตีครับยังไม่ตี
อ๋อนึกว่าตีแล้วเห็นคุณลี่แบบแตกไป2ชุดน่าจะของคุณลี่เอง
ของคุณลี่
อ๋อโอเค
อ๋อนาโตกับพี่จอร์ดี้
ลืมนะใครตีติดวันนี้ให้หัวนะรูแปลงไว้เลย
ผมต้อง
ตีกันให้เต็มที่
ผมต้องตี
นะฮะขอเข้าไปดูได้ไหม
ป้าตี
หมอจีรอรับเคสนะครับหมอจี
บัตรสันผมติดผมก็ต้องตีอาวุธติด
เอ้า
ทำไมยืนนิ่งกันจังแคทเหรอ
ใจจดใจจ่อกันอยู่
ทำสมาธิอยู่
ใครมีของพร้อมแล้วอ่ะกดรอเลยอ่ะไอ้คำว่าคราฟอ่ะเอ้ยเอาเมาส์ชี้รอไว้เลยแล้วกดพร้อมกัน10 คน ขอสัก5ไว้วันเนี้ย หวังสูงไว้วะ
พี่ทัน
ขอสัก5ไว้วันเนี้ย
พี่ทัน
เป็นไปได้หมดนะ
เอาสัก9เอาสัก9
ต่อยผมดินัด ต่อยผมสักหมัดดิ
แบบว่าดึงแบบค้างไปเลย
ผมไม่ได้ฝันนี่หว่า
ยกมือเร็ว
เฮ้ย
อะไร
มันติดแล้วเหรอ
ติดยัง
อะไรอะดี
ซ้อม
พี่ทำเลย
เดี๋ยวให้พี่ทานนับนะเดี๋ยวให้พี่ทานนับ เดี๋ยวรอพร้อมกัน
แต่วันนี้ใครบ้างอ่ะตีอาวุธอ่ะอยากรู้ชื่ออ่ะ
ผมอะหมูปิ้ง
น็อตด้วย
หมูปิ้ง
บ้านเอาผมขึ้นไปด้วย
เอาเป็นว่า
อะไรอ่ะเอาอะไร
ชื่อคนไม่อยากรู้ตีอาวุธอะไรกันบ้างดีกว่า
ผมว่าจะเอาสวิปเบสครับ
ปากฉลามครับ
ผมว่าจะเล่นสนับครับ
ไปแล้ว
เยี่ยม
แจ็คไม้ภูครับผมด้วย
เปียแดกเกอร์ครับ
บอสไม้ภู
เยี่ยม
พี่มงคลหันหน้ามาเลยพี่มงคล
น้องชาย
หันหน้ามาหันหน้ามา
ลูกจะเอาไม้ปูหรือแดกเอาสวิปเบส
เอาเข้าจริงๆตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ากูอยากเล่นอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองเลย
นี่เดี๋ยวพี่ตีด้วย
วันนั้นเบียร์ที่พี่ไปซ้อมกับเบียร์นี่เบียร์คิดว่าพี่อันไหนดีกว่า
ยังบอกให้รอ
ตู้
ไม่ไอ ยาน
พี่เนี่ยนะสนับเนี่ยนะ
โตยังไม่ได้ของดำนะ
นู่นไงเขากำลังเคลียร์ตีให้อยู่โตรอแป๊บนึง
ใช่เหรอป้าเก่งหมัดเหรอ
รอเขาตีอ่ะ
โตมาเอาน้ำมันไอมาปูนก่อนได้มา
ไม่รู้เลยก็ถ้าได้
ของในสต็อกผมยังเหลืออยู่14ถัง
ถ้ามั่นใจขนาดนั้นนะ
อันนี้ใครวะ
สุดหล่อเองครับ
หน้าแก่
อ้าว
ถือว่าเป็นเลข
อย่าบูลลี่
หายแก่แล้วหายแก่แล้วโอ้ยหน้าทรงเดียวกันเลย ออกมาจากโรงงานเดียวกันไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่
เกาหลี
ปั๊มกันนะ
ไม่เขาทำศัลยกรรมผมไม่ได้ท
ปั๊มกันนะ
ำเขาทำผมไม่ได้ท
มีแต่หน้า31อะแก๊งเราอะอะไรเนี่ย
แน่นอน
เป็นแฝดนะนั่งแก๊งน้องเนี่ย
ำอันนี้ทำศัลยกรรมหน้าจริงไม่ใช่แบบนี้
ที่ตรงนี้เองตรงกลางเลย
เคน
ว่า
จอดี้สู้
เอาไว้
ครบยังครับครบยังครับครบยังครับ
มาแล้ว พี่
พี่ทานรบกวนนิมนต์นับหน่อยครับผม
เดี๋ยวรอนาโต้ก่อนรอนาโต้ก่อน
ไม่ครบเลย
พี่โตพี่โต
อ๋อโอเครอโต
ไม่หมอ
ใครเอาปิดทองหลังพระนะ
แกก็หน่อยพี่
เฮ้ยใครเขามาดันนะเอ้ยอย่าแย่งดิอย่าแย่ง
อันนี้เลยเดี๋ยวพอแบบนับปุ๊บเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปเลย
เคสแล้วเคสแล้ว
สองหกห้าวะ
จริง โจกออกไปหมดแล้ว
265
จับผิด
ตีอย่างไม่ต้องลังเลครับ
ขอเวลาแบบสิริมงคล200
คิดว่าตีเล่นๆอ่ะ
เนี่ยวันนี้ทุกคนต้องตีติดนะจริงๆนะ
เดี๋ยวเราตีพร้อมกันตอนเวลาตี 2นะตีพร้อมกันเวลาตี 2
ผมไม่สบายอยู่เนี่ยผมบอกหวัดเลยเฮ้ยมึงเบาก่อนจะมาดูน้องตีอาวุธ
ของจริงว่ะบอกหวัด
อย่าดัน
บอกหวัดเฮ้ยมึงเบาก่อน
ผมตีบัตรศัลยกรรมผมเดินอ้อมโต๊ะ5รอบ
ผมไปสูบบุหรี่ทำ
เดี๋ยวมีใครจะตีอาวุธก่อนไหมครับประชาชนหรือว่าพี่ๆแก๊งอื่นครับตีก่อนได้เลยนะครับผม
อันนี้มาเชียร์หรือมาตีครับ
เขาจะมาฟังเสียงที่ติดของพวกเราไง
โอเค
จะมาร่วมกันฟัง
โอเคครับ
ขนมปัง170,000
เฮ้ยมึงก็พูดไปเนาะ
หยอกเฮ้ยตีอันหนึ่ง
เอาจริงๆนะทุกคนที่ตีอาวุธอะผมว่าต่อยมงคลคนละทีเนี่ยมันน่าจะมงคลขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่มงคลอยู่ไหนวะ
มงคล
รอแป๊บรอแป๊บ
มงคลอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
มานี่
เดี๋ยวจบ
มงคลเพื่อนทำเพื่อแก๊งได้ปะ
ไป
ได้เสมอ
เฮ้ยเยี่ยม
เฮ้ยมงคลยืนเลยไปต่อแถว
เข้าแถวเลยเข้าแถวเลยเข้าแถว
ไปมงคลไปยืนเลย
ไปมงคล
เฮ้ย
เจ็ด
ใครตีติด
มาโอเคหมัดเดียวเดียวหมัดเดียวเดี๋ยวมงคลตาย
โอ้ยหมัดเดียวพอ
คนละหมัดใช่ไหม
สงสารพี่มงคลอ่ะ
มือเป็นมงคลแล้วมา
ใครที่ยังได้ชุดของตีอาวุธยังไม่ครบ ตามอายุเลยตามอายุเลย
โตโตโต
รออายุครับครับครบแล้วตามอายุเลย
พี่จอร์ดี้ผมส่งกัญชาโคเคนได้ไหม
พี่สอนทำไมเราขึ้นไม่ได้
ว้ายขึ้นไม่ได้ว้าย
อย่าดันดิน็อตมุมผม
ขึ้นไม่ได้
โอ้โห
มาเป็นไฟ
ตีติด
เป็นไฟเป็นไฟ
พี่ตาโตอ่ะ นาโตมายังนะ
เมจิ
มายังมายัง
362
จีไม่จีไม่ติดทองหลังพระแล้วเหรอ
ปูนมีใช่ไหม
นาโตมาแล้วนาโตมาแล้วนาโตมาแล้ว
ปกติไหน
ไม่ต้องครับ เอาอาวุธก่อนเราค่อยตีบัตรพกพาอาวุธที่หลัง มาทุกคนพร้อมแล้ว
รอ โอเคพร้อมแล้วทุกคน
ตรงกลางไม่เอา
พี่ทันมา
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาหน่อยทุกคนเอาหน่อย
ทุกคนต่อยมงคลกันยังไง
ตีสองตีสอง
อย่าดัน
ตีพร้อมกัน
อย่าดัน
ตีสองเลยเหรอ
ตีสองครับตีสอง
เดี๋ยวให้พี่
อีก6 นาที
เดี๋ยวให้พี่ทานนับ
โหตีสองกี่นาทีวะเนี่ย
6 นาที
ตีเลย
ตีเลยก็ได้มา
มาเตรียม
เดี๋ยว
เซ็ตมาครับมายืม
เอาเมาส์ไว้ตรงที่ครับก่อน
เอาเมาส์ชี้ไป
กดอียังคนจะตีอ่ะ กดอีเมาส์ชี้ไปชี้ยัง
กด E เลือกอาวุธแล้วก็เอาเมาส์ชี้ไปที่ครับเลยครับผม
ครับตัวเอ
เอาหน่อยทุกคนเอาหน่อย
เอาหน่อยตีให้ตีนะ
เช็คนะเช็คให้
พร้อมกันยังพร้อมกันยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมครับ
สู้
เดี๋ยว มันขาดแบดคนหนึ่งใครที่เป็นคนเสริมอ่ะ น้ำมันพร้อมไหม
ไม่มีใครลงชุดสำรองไว้ไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีงั้นเท่านี้ก่อน
ออกจากแก๊งเราไปเลย
เตรียมนะ
ฮะจะไอเอ็นอตเหรอ
ใช่ผมตีเอง
มีอ๋อตีเองใช่ไหม
งั้นมาไปหาวายุ
มีของพร้อมไหม
เฮ้ยนับถอยหลังแล้ว
น้ำมันปูนพร้อมไหม
พร้อม
อ้าวโอเคไม่ต้องใช้ของแก๊ง
ผมบอกว่าตีปุ๊บกดคำว่าคราฟเลยนะ
ครับ
นับหน่อยนะนับหน่อย
1 2
เอาแบบไม่พร้อมกันไปเลยไม่ได้สุ่มๆไป
โถ่
เอากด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 
ตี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 
ตี ติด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 ไว้ติดไว้ติดไว้ติดไว้
กูรอฟังเสียงนักคอมเลย
ติดไว้ติดไว้ติดไว้
บอกเสียงเลยบอกเสียง
เราฟังเสียงอยู่
คนเงียบเลยทุกคนเงียบ
ไอ้สัส ไอ้สัส
โอ้โห
เชี่ย
มีใครติดสักคนไหม
อ่ะทุกคนเปิด inventory ดูหน่อยเปิดโอ้ย เปิดกระเป๋าดูกันหน่อยแล้วอาวุธเข้าใครบ้าง
ไอ้สัส
ชัดเจนโอ้โหขนมปังหนึ่งอันไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลยสัตว์
ใครได้อะไรบ้าง
ขนมปังตั้งหนึ่งอัน
โอ้โหขนมปังราคา
มีใครได้อาวุธบ้าง
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย10 คน
รถจะลบแล้วนะคะ
ฉันมาทำ
ห้อยเลย
ระวังรถล้ม
ห้อยเลยชีวิตนี้มันเศร้าเหลือเกิน
ร้อยคูณร้อย
แต่โตนี่นะ
ทำไมไม่มีใครได้
อุตส่าห์อยากโดนต่อยไม่ได้โดนไม่ได้โดนต่อยเนี่ย
โอ้ยอยากโดนฆ่าซะหน่อย
10 คน
ไม่ต้องเศร้าทีหน้ายังมีฟาร์มกันมาใหม่
แม่งขนมปังอันละแสนกว่า
ไอสัตว์เต็มเต็มเลยอะ
เอามองไม่เห็น
โคตรซึมเลย
ทำไมชีวิตนี้มันห่อเหี่ยวเหลือเกิน
ซึมเลย
เฮ้ย ผมขาดซ้ายเมื่อกี้ผมไม่ได้ตี
เอาธรรมดา
ได้ยินเสียงเมื่อกี้อยากจะไปต่อยนคอมเลย
ผมกำลังจะตีไปเมื่อกี้ผมขาดซ้าย
มีใครตีติดไหมตาโต
ไม่รู้ผมตีขนมปังได้เมื่อกี้
เมื่อกี้ผมขาดซ้าย
ขนมปังราคาแสน
เดี๋ยวผมคนเดียวยังไม่ได้ตี
โคตรคุ้มเลย เสียอาวุธได้ขนมปัง
ไอ้น็อตยังไม่ตีไอ้น็อตยังไม่ตี
ขาซ้ายอ่ะ
เอ้ยน็อตยังไม่ตีเหรอ
เมื่อกี้ไอ้น็อตมันขาดซ้าย
ไปหาลาก
ขาดกี่อัน
วิ่งอ้อม
ขาดกี่อัน
ครบแล้วครบแล้ว
ตีดิ
วิ่งอ้อมก่อน
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
มา
ที่6 7 คน8 คนไม่มีใครติดเลยเวน
ตีสนับ
คุณนี่ถอดเสื้อให้เลย
เป็นไร
เอาน็อตเอาน็อตเอา
อีกอาทิตย์นึงได้มาตีใหม่
น็อตเอาเว้ย
เอาน้อยเอาน้อยเอาน้อย
เอากูถอดแก้ผ้ารอเลยเอา
ผมถอดหมวกให้ด้วยผมถอดหมวกให้ด้วย
นะถือว่าไม่ต้องทำทรงอามงคลเดือนหนึ่งอะเนาะ
ถอดหมวกให้ด้วยอ่ะ
ลดค่าสินสอดอลิสให้10 ล้านยังเหลือ20 ล้าน
โอ้โห
พี่น็อตสู้ๆพี่
ปากเต็มคำ
ไอ้น็อตก็ไอสัตว์ไปที่เรียบร้อย
ยินดีด้วยครับ